และผู้ปกครองจะช่วยน้องๆในระบบ TCAS ได้ยังไง ผู้ปกครองหลายคนสงสัยใช่ไหมครับว่าคนคงไม่อยากกดดันลูกๆจนเกินไปใช่ไหมครับ เพราะว่าความเครียดก็อาจจะทำให้เขาทำหลาย ๆ อย่างที่เขาหวังได้ยากขึ้นครับ ที่จริงแล้วอะครับผู้ปกครองสามารถ support น้องๆได้หลากหลายครับ อย่างแรกเลยควรจะทำแผนการก่อนครับว่าน้องๆเขาเนี่ยอยากจะเข้าคณะไหน หรืออยากจะเข้ารอบไหน หรือว่าอยากจะเข้ารัฐบาลหรือเอกชนกันก่อนครับ หลังจากนั้นครับสมมุติว่ารู้ว่าน้องเขาเนี่ยครับอาจจะอยากยื่นรอบ port ยื่นรอบอะไรก่อน การ support ของเราได้อาจจะ support ในเรื่องของอุปกรณ์ ค่าใช้จ่ายหรือเปล่า หรือว่าในเรื่องของคำแนะนำหรือเปล่าครับในการช่วยจัดการความเครียดครับเพราะว่าช่วงรอบ port หรือเรื่องการสอบเข้าเนี่ยจะเป็นช่วงที่น้องๆเครียดมากๆครับหรือบางคนน้องๆบางคนนะครับจะมีแผนแค่รอบเดียวครับเช่น มีแผนแค่จะสอบเข้ารอบหนึ่งแต่ไม่มีอื่นเลยเราอาจจะแนะนำว่าควรมี choice สำรองครับเพราะว่าท่านผู้ปกครองก็คงทราบใช่ไหมครับว่ามันก็อาจจะมีทั้งสิทธิ์ติดกับไม่ติดได้ เพราะฉะนั้นการเตรียมใจไว้ของน้องๆก็เป็นสิ่งสำคัญครับ กับขั้นตอนต่อไปครับผมรู้สึกว่าการไม่กดดันเขาจะดีกว่าครับผู้ปกครองบางท่านเข้าใจนะครับที่อยากให้ลูกหลานเนี่ยเรียนในมหาวิทยาลัยชั้นนำเรียนในคณะดีๆ แต่ว่าแน่นอนว่าไม่ใช่คณะจะรับทุกๆ เด็กทุก ๆ คนได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีความคาดหวังกับเด็กให้น้อยลงครับ อาจจะบอกลูกว่าโอเค ถ้าลูกอยากเข้าคณะ B อาจจะเป็น B ของมหาลัยไหนก็ได้ที่เงินผู้ปกครองถึงหรือผู้ปกครองโอเคอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมี choice เขามากขึ้น เพื่อป้องกันให้เขากดดันน้อยลง แล้วก็ผมว่าสิ่งที่ดีที่สุดคือรับฟังและอยู่เคียงข้างเขาตลอดระยะเวลาการสอบเข้าน่าจะเป็นสิ่งที่เด็กๆ น่าจะชอบมากที่สุดครับ มากกว่าการกดดันว่าขอรอบนี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ขออย่างเดียวเลยผมเคยเจอหลายเหตุการณ์มากๆที่ผู้ปกครองหลายคนขอรหัส TCAS น้องๆแล้วไปกดยืนยันสิทธิ์ในรอบที่ สาม เองครับคือรอบที่ สาม ถ้ากดยืนยันสิทธิ์แล้วไม่มีทางจะกด cancel ได้เลยครับเพราะฉะนั้นระวังเรื่องนี้ดีๆครับเวลากดอะไรให้น้องๆเป็นคนกดจะดีกว่าครับ